สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 13 เมษายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งรายเก่าและรายใหม่มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในครั้งนี้นะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เราถืออยู่อย่าเพิ่งทิ้งนะคะตรงนี้เนี่ยเรายังสามารถกดเงินสดต่อได้อีกจนถึงเดือนกันยายนเลยส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นะคะก็มีเรื่องเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องเลยนะคะเริ่มตั้งแต่การที่เราเริ่มมาใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงมีการโอนเงินเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ผ่านบัญชีที่ผูกด้วยพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนะคะเพราะว่าบัตรประจำตัวประชาชนของเราเนี่ยไม่สามารถกดเงินสดได้แต่ผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าอาจจะยังคงชินอยู่ที่เราสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดเงินสดได้นะคะแล้วก็จะมีบางกลุ่มที่จะได้รับเงินสดเร็วขึ้นจากที่เคยได้รับในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่รวมถึงวงเงินต่างๆที่จะเกิดขึ้นในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นะคะเพราะในเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนแรกที่เริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่หลายๆคนก็เลยอาจจะยังงงอยู่รวมถึงมีคนใหม่ที่เข้ามาร่วมใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งยังไม่เคยใช้มาก่อนนะคะนั่นก็คือวงเงินที่จะเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะตรงนี้หลายๆคนก็คงไปรูดซื้อสินค้ากันเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือวงเงินที่จะใช้ในการรูดซื้อสินค้าที่ได้รับ300บาทพร้อมกันทั่วประเทศนะคะตรงนี้เนี่ยจะใช้บัตรประจำตัวประชาชนเลยหลายๆคนยังบอกว่ายังไม่มีการแจ้งวงเงินเข้ามายังไม่กล้าไปใช้ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะเงินเนี่ยมันจะอยู่ในบัตรประชาชนอยู่แล้วเราไปที่ร้านธงฟ้าได้เลยเสร็จแล้วยื่นบัตรประชาชนให้เขาเลือกซื้อสินค้ามาเดี๋ยวเขาก็จะคิดคำนวณเงินออกมา300บาทนะคะส่วนเกินเราก็จ่ายเองเสร็จแล้วเราก็ยื่นบัตรประชาชนให้เขาบอกรหัส6หลักแค่นั้นเองไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีวงเงินอยู่ในบัตรประชาชนนะคะเงินเข้ามาให้อยู่แล้วสามารถรูดซื้อสินค้าได้ทันทีค่ะรวมถึงวงเงินที่จะใช้ในการขึ้นรถนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถทัวร์รถไฟรถไฟฟ้ารถบขส.รถตู้ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องสอบถามก่อนเพราะว่าบางสายยังใช้ไม่ได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังก็กำลังติดต่อกับพวกบริษัทรถต่างๆนะคะว่า ให้สามารถเข้าร่วมโครงการได้แต่ทีนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการตอบรับหรือว่ายังไม่ได้แจ้งมานะคะว่ามีบริษัทไหนบ้างก็คือก่อนที่เราจะใช้ก็ให้เราสอบถามก่อนว่าสามารถใช้บัตรประชาชนได้ไหมนะคะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่วงเงินในรอบนี้เนี่ยได้รับ 750 บาท แล้วเราสามารถใช้ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นขึ้นรถไฟรถเมล์เรือโดยสารก็ได้นะ ตรงนี้เนี่ยใน 750 บาทให้เราไปบริหารจัดการเอง เพราะว่าหลายคนถามมานะคะว่าขึ้นรถทัวร์ไปแล้ว 500 บาทยังเหลือ 200 บาท เราสามารถมาขึ้นรถไฟฟ้าในกรุงเทพได้ไหม ตรงนี้ก็ได้นะคะ คือเราบริหารจัดการเองเลยใน 1 เดือนเนี่ย 750 บาท แล้วเดี๋ยววันที่ 1 พฤษภาคม เงินตรงนี้ก็จะเข้าให้เราอีก 750 บาท เพราะฉะนั้นเราบริหารจัดการเองได้ทั้งหมดนะคะรวมถึงวงเงินค่าแก๊สหุงต้มตอนนี้ได้รับอยู่ 80 บาทต่อ 3 เดือนนะคะ ส่วนอีก 20 บาทที่ทางครม.มีมติที่จะเพิ่มให้ ตรงนี้เขาจะเพิ่มเข้าให้ในภายหลังนะคะ และมาถึงวันที่ 18 เมษายน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าที่ได้รับสิทธิ์ในค่าน้ำค่าไฟนะคะ นั่นก็คือถ้าหากว่ามีการลงทะเบียนรับค่าน้ำค่าไฟไว้กับการไฟฟ้าแล้วก็การประปาตั้งแต่ช่วงของการถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะคะ และเป็นการนำค่าน้ำค่าไฟของเดือนมีนาคม ซึ่งถ้าหากว่าเราใช้ไฟไม่เกิน 315 บาท ก็จะมีโอนเงินเข้าบัตรให้เราตามจริง ถ้าหากว่าเราได้จ่ายไปแล้วนะคะ เขาก็จะโอนกลับเข้ามาให้ส่วนค่าน้ำประปาถ้าหากว่าเราใช้ไม่เกิน 315 บาท ก็จะมีการโอนเงินเข้าบัตรให้ 100 บาท โดยเขาจะโอนเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าในวันที่ 18 เมษายนนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าก็สามารถนำบัตรสวัสดิการใบเก่าไปกดเงินสด ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปกดเงินออกมาไม่ทันนะคะ บางคนบอกว่าไม่ว่างไม่สะดวกไปกด เพราะว่าเขาจะมีระยะเวลาในการที่จะสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าไปกดเงินสดได้จนถึงวันที่ 27 กันยายนเลยนะคะ รวมถึงวงเงินต่างๆที่ยังคงค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าทุกคนนะคะ ถ้ายังมีวงเงินคงค้างก็สามารถกดเงินสดได้จนถึงเดือนกันยายนเลยนั่นเองนะคะ คราวนี้มาถึงในวันที่ 20 เมษายนกันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการโอนเงินสดเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางกรมบัญชีกลางได้มีการประกาศออกมาแล้วนะคะ ว่าสำหรับกลุ่มผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนั้น ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปในช่วงของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่า เขาจะมีการเติมเงินเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่า 200 บาท แล้วก็นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าไปกดเงินสดเนาะ แต่ในรอบนี้นะคะ รอบใหม่นี้จะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งบัตรประจำตัวประชาชนจะไม่สามารถกดเงินสดออกมาได้ เพราะฉะนั้นทางภาครัฐจึงมีการให้ทุกคนเปิดบัญชีแล้วผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางกรมบัญชีกลางก็มีการกำหนดออกมาเรียบร้อยแล้วว่าในวันที่ 20 เมษายนนี้สำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร 200 บาทนะคะ นั่นก็คือได้รับเร็วขึ้น จากเดิมที่ได้รับวันที่ 22 นะคะสำหรับรอบใหม่นี้จะได้รับในวันที่ 20 เมษายน แล้วก็ทุกๆวันที่ 20 ของทุกๆเดือนตลอดไปจากนี้นะคะ ผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็จะได้รับ 200 บาท สามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ทันทีเพียงแต่ว่าเราจะต้องมีการเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้นั่นเองนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีหรือว่า เปิดบัญชีไม่ได้เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่สามารถมอบอำนาจให้กับผู้อื่นไปเปิดบัญชีได้นั่นเองตรงนี้ก็คงจะต้องรอว่าทางภาครัฐจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงนะคะแต่ไม่ต้องกังวลใจเพราะว่าทางกระทรวงการคลังได้มีการแจ้งออกมาเรียบร้อยแล้วว่าสำหรับผู้พิการที่ยังไม่สามารถเปิดบัญชีได้ก็เลยจะทำให้ยังไม่ได้รับเงิน200 บาทที่จะโอนเข้าให้ในวันที่ 20 เมษายนนี้นะคะหากพร้อมเปิดบัญชีได้เมื่อไหร่ก็จะมีการโอนเงินย้อนหลังให้ครบทุกบาททุกสตางค์นั่นเองนะคะก็เช่นสมมุติว่าเราเปิดบัญชีไม่ทันเดือนเมษาแต่เราไปเปิดทันในเดือนพฤษภาตรงนี้เดือนพฤษภาแทนที่จะได้รับ200ก็ได้รับเป็น400นั่นเองถ้าเราไปเปิดทันในเดือนมิถุนาตรงนี้ก็ได้รับ600ก็คือ200ของเดือนเมษา200ของเดือนพฤษภาแล้วก็200ของเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วก็เปิดบัญชีผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้ววันที่ 20 เมษายนนี้ก็จะมีเงินโอนเข้าให้ในบัญชี200 บาทนะคะส่วนผู้พิการรายเก่าที่ไม่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นี้ในเดือนเมษายนนี้ก็จะไม่ได้รับเงิน200 บาทนี้แล้วนั่นเองนะคะและอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องแจ้งสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้แต่หลายๆคนที่ยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จหรือว่ายังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนนะคะ วันที่ 26 เมษายนนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะยืนยันตัวตนให้สำเร็จแล้วก็ใช้สิทธิ์ทันในวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะจะต้องยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยแล้วก็จะต้องยืนยันสำเร็จด้วยได้เครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียว 3 อันทันในวันที่ 26 เมษายนตรงนี้ถึงจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะโดยวันที่ 1 พฤษภาคมนั้นจะได้รับวงเงินย้อนหลังด้วยคือคนที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้วในเดือนเมษาพอวันที่ 1 พฤษภาจะได้รับ300 บาทแต่สำหรับคนที่ยืนยันตัวตนสำเร็จในวันที่ 26 เมษายนพอถึงวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะตรงนี้จะได้รับวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้า600 บาทเลยนั่นก็คือ300 บาทของเดือนเมษาแล้วก็300 บาทของเดือนพฤษภานั่นเองเพียงแต่วงเงินค่ารถค่าเดินทางตรงนี้จะไม่ได้รับย้อนหลังนะคะจะได้รับเพียงแค่750 บาทของเดือนพฤษภานั่นเองค่ะและสำหรับในเช้าวันนี้ก็เป็นข่าวสารที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ